กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้ข้อยพามาเลาะเบิ่งสวนอ้อยเด้อพี่น้อง มาเลาะเบิ่งสวนอ้อยข้อย เริ่มเป็นลำอันใหญ่แล้วเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเบิ่งต้นมะพร้าวข้อยก่อน นี่ๆ ต้นนี้ ต้นนี้มันก็สวยงามอยู่ แต่ว่าต้นนี้ โอ้ บ่ฮู้มันเป็นอีหยังพี่น้อง ต้นนี้ มันสิรอดบ่ ฮอดหน้าแล้งมามันสิรอดบ่ ข้อยคิดว่ามันสิบ่รอดเด้อ ข้อยเบิ่งคักแล้วแหม เป็นลำดีอยู่พี่น้อง อ้อยตัวนี้มันสิเป็นลำแบบว่ามันแข็ง แล้วมันก็สิบ่ล้มเด้อพี่น้อง แล้วก็อ้อยทางในนั่น มันสิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง โอ้ย มันล้มง่ายพี่น้องเอ้ย เวลาฝนตกลมมานี่ ล้มเป็นแถบเลย เดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่งอันตัวมันล้ม อันตัวนี้มันบ่ล้มนี่หายห่วง พี่น้อง หายห่วง เบิ่งลำมันกะ มันแข็งนี่ หวานก็หวานเด้อ้อย เผาถ่านนะพี่น้อง เผาถ่านนี่ โอ้ย ขิวควันไฟ แต่ใบมันก็ยังแข็งพี่น้อง หักแปะ พุ้นนะ ก็งามอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวฮอดยามแล้งมาแล้วข้อยจะเอาไปปั่นขายเด้อ ถ้าขายบ่หมดแล้วข้อยก็สิมาปลูกพี่น้องเอ้ย ข้อยสิมาปลูกไปทางพุ้น ปลูกใหม่ เอาพันธุ์มันไปปลูกขยายใหม่ โอ้ มันเป็น อันนี้เป็นหยังวะพี่น้อง มันเป็นตายเด้ ต้นมะพร้าวข้อยก็ได้ บ่ใหญ่ต้นนี้ เดี๋ยวหมดหน้าฝนก็สิเอาเฟืองมาใส่ ถ้าปั่นข้าวก่อน ปั่นข้าวสิใส่เฟือง เอาเฟืองมาปกฮากมัน ปกเหง้ามันนะพี่น้อง นี่ ตัวนี้แหละ ตัวมันล้มง่าย ล้มง่ายพี่น้อง เบิ่งแหน่ ล้ม ตีแต่ลมบ่มา บ่พัด นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้งัวกัดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง งัวกัดแล้ว นี่ ไปทางพุ้น โตบ่งามก็บ่งามพี่น้องเอ้ย โตงามก็งามอยู่ ต้นมะพร้าวก็จักมันเป็นแนวใด นี่เห็นบ่ ล้ม แต่ว่ามันนั่นเกิดลูกดีเด้อ อ้อยอันนี้ เบิ่งเกิดลูกซ้อนตลอด เวลาเฮาตัดนี่มันสิบ่หมดจักเทื่อเด้นี่ ต้องเกิดลูกซ้อนตลอด ต้นนี้งามอยู่ต้นนี้ แต่ต้นต่อไปนี่มันบ่งามพี่น้อง มันเป็นหยัง เบิ่ง ข้อยสิพาเบิ่งก่อน นี่ สิรอดบ่ยามแล้งนี่ มาเบิ่งต้นนี้แฮงฮ้าย เด้ คันมันบ่ตายก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยคว้าเอาได้อยู่ ข้อยก็งึดแหล้ว มันบ่งามนี่ ใส่หยังมันก็บ่งามเด้พี่น้อง หรือมันบ่ทันได้ติดบ่ อันนี้ก็สิไคแน่อยู่เนาะพี่น้อง เด้ ต้นสุดท้ายเด้ต้นนี้ ต้นสุดท้ายมันก็เป็นตาสิได้กินอยู่ คันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง เป็นตาสิได้กินอยู่ดอก คันงามปานนี้ เบิ่งอ้อยข้อยหว่างนี่ โอ้ย มันตายพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน มันออกแยงกะย่าง ไปเบิ่งตัวข้อยปลูกใหม่ เด้ต้นหมากมี่ข้อยพี่น้อง ใหญ่เด้ต้นหมากมี่ แต่มันมีแมงมาอีหยังมากินใบมัน มันเป็นโรคหั้นนะพี่น้องเอ้ย บางต้นก็ดี แต่ต้นนี้บ่ได้เป็นดอก ใหญ่แล้ว ปีหน้าก็ปีฮื้อพุ้นละ มันสิหมากพุ้นเนาะ เบิ่งหมากอันนั้น หมากอีหยังข้อย หมากลิ้นไม้ โอ้ย ดกคักพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ทางล่างก็มีเด้ พุ้นนะ ดกแท้ดกว่า มาเบิ่งอ้อยที่ข้อยปลูกใหม่พี่น้อง ข้อยปลูกใหม่เด้ มาเสียหญ้ามื้อเช้านี่ ก็สวยงามอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้แล้วมันสิออกงามก่อนตัวนั้นนะ ตัวนั้นติมันอันน่ะ มันเป็นอีหยังอัน ฝนตกแล้วมันเน่านะพี่น้อง มันเน่าแล้วมันออกบ่งาม มันออกมาแยงมาย่าง อันนี้มันออกดีอยู่ ก็บ่ดีปานใดดอก มันก็เน่าคือกันอยู่ อันนี้ฝนตกใส่ ช่วงข้อยปลูก แต่ว่ามันบ่ได้ตกรินนะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้เน่า มันก็ออกมาแน่อยู่ นี่ต้นหมากมี่ข้อย ตัวบ่งามก็บ่งามคือว่าแหละ ต้นหมากมี่ก็ เด้อยู่ทางนั้น เดี๋ยวมันก็สิใหญ่หมดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พุ้น ไปพุ้น มันหายห่วงแล้วแหละ หายห่วงแล้วพี่น้อง ต้นหมากมี่ก็ได้ พามาเลาะเบิ่งพี่น้อง แต่โดนแล้วบ่ได้พามาเลาะเบิ่ง เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนข้อย เด้ อยู่ทางนี้ก็สิมีต้นหมากมี่ เป็นแถวไปพุ้น พุ้นต้นทางในพุ้น แมงอีหยังมันกินของข้อย กินใบมัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิเอายามาฉีดก่อน ปลูกหมากมี่ก็มีแนวอยากกินของข้อยอยู่เด้ เบิ่งอ้อย ล้ม ລົ້ມດີຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເດ້ນີ້ ຂ້ອຍຊິເຮັດຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ ພາຍຸຝົນມາ ລົ້ມເປັນເສັ້ນເລີຍ. ອ້ອຍນີ້ມັນຕັ້ງລົ້ມງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຄືອ້ອຍຕົວນັ້ນ ອ້ອຍຕົວນັ້ນມັນຊິອັນນະ ມັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໆໆໆ ຕົ້ນມີ້ຂ້ອຍຕົ້ນນີ້ ນີ້ໆໆ ນີ້ແມງອັນທີ່ມັນກິນ ມັນມາກິນໃບອັນນີ້ນີ້ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ໂພດໂພ ມັນເປັນຄືແມງຈົງໂຈ້ນະພີ່ນ້ອງ ແມງນ້ຳຝົນນະ. ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າແມງອີ່ຫຍັງຊື່ມັນ. ມັນກໍເລີ່ມໜາແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍຕັດໄປປູກ ຂ້ອຍຕັດໄປປູກຢູ່ຫັ້ນ ມັນກໍເລີ່ມຂຶ້ນ ແບບວ່າມັນອອກແໜງໄວນະ ອ້ອຍອັນນີ້ ມັນກໍເລີ່ມໜາຂຶ້ນ ໜາຂຶ້ນລະ ອອກແໜງຕະຫຼອດເລີຍເດ້ ເຫັນບໍ່? ແໜງກໍງາມເດ້. ເບິ່ງຕົ້ນມີ້ຂ້ອຍຢູ່ໃນນີ້ ມັນງຳອ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ້ຕົ້ນນີ້ລືມເບິ່ງ ລືມໃຫ້ເບິ່ງພີ້ນະ ສູງນະ. ໂອ້ຍ ກ້ອງກໍເວລາຖ່າຍຂຶ້ນສູງກໍບໍ່ແຈ້ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ໃນນີ້ກໍຊິຫຼາຍຕົ້ນພຸ້ນ ຕົ້ນໜຶ່ງພຸ້ນ ມັນຂຶ້ນບໍ່ໄຫວອ້ອຍແລ້ວແຫຼະ. ຕົ້ນມີ້ກໍໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ຕົ້ນໃຫຍ່ຫາຍຫ່ວງ. ນີ້ມັນແຕກແໜງຂຶ້ນດີຢູ່ເດ້ ອ້ອຍກໍໄດ້. ສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູງພຸ້ນນະ. ມັນປູກບໍ່ທັນຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ສາຍພັນ ບໍ່ໄດ້ພັນມັນມາຫຼາຍນະ ໄປເອົານຳເພິ່ນນັ້ນ ມັນໄດ້ໜ້ອຍ. ດຽວປີໜ້າກ່ອນ ຄ່ອຍຊິຂະຫຍາຍພັນອອກໃໝ່. ນີ້ກໍຊິມີຕົ້ນໝາກມີ້. ມາເບິ່ງຫົວຂ່າຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມັນສູງຄັກສູງແນ່ເດ້ຫົວຂ່າເບິ່ງເດ້. ຂ້ອຍຊິຫຍັບອອກມາກ່ອນ. ພຸ້ນນະ ກໍຂ່ານະ ສູງແທ້ສູງວ່າ ບໍ່ແມ່ນຊິຕ່ຳໆ. ອັນຫົວຂ່າກະມັນແນວອັນດຽວກັນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນງາມເຮີ້ຍຈັ່ງໃດ. ນີ້ຕົ້ນມີ້ຕົ້ນນີ້ກໍເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມັນງາມບໍ່ ຫຼືວ່າມັນຈັ່ງໃດແຫຼະ. ມາເບິ່ງຕົ້ນລຳໄຍທີ່ຂ້ອຍເອົາມາປູກ ເດ້ໆໆ ແຕກໃບອ່ອນ ຈົນແກ່ແລ້ວມັນແຕກໃບອ່ອນຊ່ວງໜຶ່ງ ເລີ່ມແກ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍຊິພາໄປເບິ່ງກັນ ໄປເບິ່ງກັນໝົດຄູ່ຕົ້ນກ່ອນ. ຢູ່ນີ້ຊິເປັນປ່າດອກກະຈຽວ ອັນນີ້ຂ້ອຍເອົາມາປູກໃໝ່ ຫາກະຕິດເດີ ແຕ່ຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມາຕິດຕາມເບິ່ງພ້ອມກັນ ປີໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ມັນຊິໃຫຍ່ສ່ຳໃດ. ຢູ່ນີ້ກໍຊິ ຂ້ອຍເອົາອອກຈາກນີ້ກໍໄປປູກກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ ອ້ອຍ. ເດ້ ຕົ້ນໝາກມີ້ຂ້ອຍກະ ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດມືດໆ.
อันนี้ข้อยเอาบัวกินหมากมาบ่งไว้ บ่งไว้วางนี่ อันนี้สิเป็นมันต้นกินหัวได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นมันที่ว่าเขาเฮ็ดขายเด้ มันต้นกินหัวได้ พุ้นน่ะ ลำ หัวมันก็ใหญ่เติบ เป็นหัวเลย นี่ มันสิเป็นหัวออกมานอก ปลูกไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย นำฮั้วนำสวน อันนี้สิเป็นขี้มิ้น อันนี้สิเป็นหมากหุ่งพี่น้อง โอ้ย เริ่มสุกแล้ว ข้อยไปกินนำเลย อันนี้ก็ต้นหมากหุ่งคือกัน หมากแล้ว ต้นหมากสีดา สีดาใหญ่ ผักอีตู่ หมากมี่ก็ยังมีหลายต้นเด้อพี่น้อง พุ้นหมากพร้าวข้อย สวยงามอยู่ต้นนะ อันนี้สิแม่นต้นทุเรียน ต้นทุเรียนเด้อพี่น้อง ข้อยเอามาปลูก มันแตกยอดแล้วเบิ่ง มันก็สิเริ่มติดแล้วเด้บาดนี้ ข้อยว่ามันสิติดแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้ใส่หยังเด้นี่ เพิ่นว่าบ่ฟ้าวให้ใส่ ถ้ามันบ่ติด เบิ่งในยูทูบนะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง มันสิติดบ่ มันสิได้กินหมากบ่ ข้อยก็บ่เคยปลูกจักเทื่อเด้อพี่น้อง ต้นทุเรียน หมากหุ่ง มีหลายต้นเด้อ หมากหุ่งพี่น้อง หมากมี่ก็ยังน้อยๆ ข้อยปลูกอันสับขึ้นใหม่ มาเบิ่งหมากมี่อันข้อยเอามาเด้ ข้อยเอามาอันพร้อมกับทุเรียนเด้ แตกแหนงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มงามอยู่ข้อยว่า เริ่มงามแล้วบาดนี้ ปีหน้ามันสิใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวมันหมดหน้าฝนข้อยก็สิมาหดน้ำ สิมาหดน้ำนี่พี่น้องนี่ อยู่นั่นก็มีต้นน้อยๆ ข้อยปลูกใหม่ มาเบิ่งพร้าวต้นนี้ ป้า งามเอาหาย มะพร้าวสูงเด้อพี่น้อง อันนี้บ่แม่นมะพร้าวเตี้ย อันหมากอันนี้ข้อยมาเหน็บใส่ในฮากอันเหง้ามะพร้าว เป็นเสยพี่น้องเอ้ย สิกินหมดบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมากเขือเทศก็งามอยู่ต้นนี้ เด้ ข้อยก็มาเหน็บใส่อยู่นี่ เหน็บใส่เหง้าหมากมี่ เหง้าหมากมี่ก็หมากเสยพี่น้อง เป็นหมาก สิได้กินอยู่เด้นี่ อยู่นี่ก็มีเด้ มาเหน็บใส่ อันนี้สิเป็นคอกไก่ นี่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวกำลังอันสิออกดอก บ่แม่นสิออกดอก สิออกยอดนะพี่น้อง ต้นหมากหุ่ง หมากดีอยู่เด้ นี่ต้นหนึ่ง สำหรับหมากลำไยเด้อ สำหรับหมากลำไยที่ข้อยซื้อมา กับอันทุเรียนหั้นนะ นี่ต้นหนึ่ง นี่ โอ้ย เบิ่งมีแต่เครือ เครือมะเกี่ยวมันเลยพี่น้องเอ้ย มันสิออกยอดเลย อยู่นี่ต้นหนึ่ง เบิ่งความฮก ข้อยยังบ่ได้มาถางนี่ ออกยอดเลยเด้นี่ ป๊าด แตกยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิหาฝุ่นมาใส่ แตกยอดอ่อน เบิดเท่านี้เด้พี่น้อง ต้นลำไย ต้นหมากม่วงพี่น้องเอ้ย ต้นหมากม่วง แตกยอดอ่อน มันสิออกดอกบ่พี่น้อง มันแตกในนี้ หรือว่ามันสิเป็นจั่งใด ออกซอมดอกบ่จักข้อยว่า พีๆ ต้นหนึ่ง เขามาผูกงัวใส่ ตายจ้อยงา ทางนี้ก็มีอยู่ นี่ต้นหนึ่ง พุ้นต้นหนึ่ง ต่อไปก็สิเป็นต้นหมากมี่ หน่อไม้ข้อยมันออกหน่อแล้วเด้อพี่น้อง หน่อไม้บงเด้นี่ ที่ข้อยมาปลูก ย้ายมาปลูก นี่ต้นนั้นก็ออกหน่อเลย ออกหน่อแล้ว นี่ต้นนี้ ก่อนนี่ก็มีหน่อออกอีกเด้พี่น้อง ยามนี้เด้ โอ้ย สองหน่อ หน่อไม้บงเด้อพี่น้อง อันนี้ ปลูกฮอดต้นหมากตาลเด้อพี่น้องข้อยนะ ต้นหมากตาลก็ปลูก ไปเลาะเบิ่งทางใน อันนี้ก็สิเป็นป่าหมากนัด ใหญ่ไวเติบเด้อพี่น้อง ป่าหมากนัดข้อยก็ได้ ปีหน้าสิได้กินหมากอยู่บ่จักข้อยว่า อันนี้สิเป็นหว่านจระเข้เด้อพี่น้อง หว่านจระเข้ใหญ่ มันบ่ทันได้ใหญ่เด้นี่ ข้อยก็มาปลูก ต้นคอนแคนก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ บ่ทันมาขวดเบิ่งมันแก้วพี่น้อง บ่ฮู้สิมีหัวบ่ บ่ทันขวดเลยเด้ ทางนั้นก็สิมีต้นหมากมี่น้อยอยู่ สามสี่ต้น แต่ว่าต้นนี้เซ็ตนี่ บ่ฮู้อิหยัง เป็นหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย นี่ อยู่ดีๆ ก็เซ็ต โอ้ย ข้อยละงึด อย่ามา ปลูกเอาใหม่ มาเบิ่งหน่อไม้อันนี้ข้อย หน่อไม้ไผ่กินซุง ออกหน่อแล้วพี่น้อง เด้ ออกหน่อ ปีหน้าก็สิได้หลายหน่ออยู่บ่จักข้อยว่า มาเบิ่งก่อนนี่ เป็นลำขึ้น ออกหน่อใหญ่เด้ตัวนี้ฮะ พี่น้องเอ้ย ออกหน่อใหญ่ พุ้นน่ะ นี่หน่อมัน ปลูกง่ายอยู่หน่อไม้นี่มันออกหน่อไวเด้อพี่น้อง บ่ได้เข้ามาถางสวนโดนแล้ว ฮกแท้ฮกว่า โอ้ย นี่ออกหน่อเด้พี่น้อง ออกแหนง แหนงน้อยมันออกไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง โอ้ย ฮกแท้ฮกว่า ข้อยบ่ได้มาถาง นี่ เริ่มใหญ่หมดแล้วล่ะ ปีหน้าก็สิได้กิน โอ้ย ออกหน่ออีกคือกัน ไปแกะขึ้นมาหน่อน้อยๆ เด้ ตัวน้อยก็ดี บ่ทันใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็กอหนึ่ง ป้า บ่ได้เข้ามาถาง มื้อหน้าข้อยสิมาถางก่อนพี่น้อง มันฮกหมดแล้ว นี่ก็กอหนึ่ง มาเบิ่งมันพี่น้อง มันเป็นหัวอยู่บ่ โอ๊ย นี่หัวมัน ว้าว หัวบักใหญ่พี่น้อง เริ่มเป็นหัวแล้ว อยู่ไสเนี่ย มีหัวเดียวนี่บ่ อย่าบอกนะว่ามีหัวเดียวอยู่บ้าง โอ้ย มื้อหน้าสิมาหาขวัดก่อนพี่น้องเอ้ย ฮู้ คือมีหัวเดียวละบาดนี้ อ้าว พี่น้องเอ้ย โอ้ย เด้ หัวมันลงพื้น นี่หัวหนึ่ง โอ้ย เบิ่งนี่ สงสัยหัวมันสิบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย